เนี่ย Everyday จริงๆอ่ะ มันจะใช้กลิ่นแบบออกแนว
แคทแมปเสือเสื้อโค้ท เรือโบ๊ทคาวแมปแรดโด เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าคำศัพท์ในภาษาไทยที่เราพูดกันอยู่ตอนนี้มีกี่คำเรามาดูทางเว็บสนุกกันดีกว่าครับกอไก่มีทั้งหมดอยู่ สามพันสามร้อยแปดสิบสาม ตัวซึ่งผมได้คำนวณหมดแล้วมันก็จะได้เลขประมาณนี้งั้นผมขอท้าคุณถ้าคุณกดไลค์คลิปนี้จนถึงห้าร้อยไลค์ผมจะพูดคำศัพท์ทั้งหมดหวังว่าจะไม่ถึงนะ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมผมเคยขายได้เป็นจอปี
ใช้กลิ่นแบบออกแนวกลิ่นสบู่เด็กซะมากกว่า เพราะสงสารสงสารคนอื่นๆด้วยกลัวว่าแบบกลัวว่าคนอื่นจะแบบเฮ้อเฮ้อสำลักน้ำหอมกันหมดเลย ใช่
ร้องเล่นๆอยู่กับโค้ชดาเพลงอะไรนะ
ตอน
ตอน
ขอบคุณครับผมแล้วทำไมโดนแหไปอยู่ด้านหลังอีกแล้วล่ะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณคุณคุมาจิด้วยนะคะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะผมเดี๋ยวไปดูเทนมีแป๊บนึงนะ เนื่องในโอกาสที่ติดตามท่านไว้มานานขออนุญาตโดนสองร้อยปีให้เป็นบุญหน่อยได้ไหมคะเอ๊ะ นี่เธออยากโดนเหรอคะ ประสบการณ์โดเนทนะคะ ไม่ไม่เคยแบนใครมาก่อนเลยนะคะ เธออยากโดนเหรอคะ อรุณสวัสดิ์ครับท่านไม่อรุณสวัสดิ์นะคะ
สักครั้ง
อรุณสวัสดิ์นะคะ เธออยากโดนเขาก็สนองก็ได้นะคะ ว่าแต่มันต้องทำไงอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่สิ เขาไม่เคยแบนใครมาก่อนเลยนะคะ ต้องทำไงอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะผม สามร้อยวิเหรอ
อ่าสักครั้งในชีวิต
เอาสักหนึ่งนาทีไหมคะ
โอ้ก็ดี
มันต้องเป็นไอ้นี่หรือเปล่า กำหนดให้ผู้ใช้อยู่ในระยะเวลาใช่ไหมคะ ใช่หรือเปล่าอ่ะ หรือว่าแล้วซ่อนผู้ซ่อนผู้ใช้ช่วงนี้หรือว่าอะไรอ่ะ เลิกทำ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเป็นเลิกทำก่อน
สี่คูณสามเท่ากับเท่าไหร่ สี่คูณสามสี่คือแผ่นดินสามคือแม่น้ำค่ะคือโลกเรานั่นเองค่ะ
ว้าวขอโทษครับผม ขอโทษนะคะ
อุ้ย อุ้ย
ขอโทษนะคะ หนึ่งนาทีอันนี้หรือเปล่า อ๋อถูกระงับการส่งข้อความชั่วคราวเป็นเวลาหนึ่งนาทีอ๋ออย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เอง เฮ้ย แบนไปแล้วครับผม แบนไปแล้วนะคะ
เจ๋งมากๆครับ
เพิ่งเคยทำครั้งแรกเลย คุณ คุณเอลวีทีบอกว่ากินติดผมที่สุดจริง